Triumph Street Triple 765 RS ความแรงระดับ Moto2 ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ LED มี Daytime Running Light มาช่วยส่องเวลากลางวัน จอแสดงผล TFT ขนาด 5 นิ้ว เลือกรูปแบบการแสดงผลได้ ปรับแสงออโต้ กลางวันและกลางคืน ไฟท้ายขนาดเล็ก แต่มองเห็นชัด ส่วนไฟเลี้ยวย้ายลงมาติดอยู่กับตัวจับแผ่นป้ายทะเบียน เครื่องยนต์ 765 ซีซี 3 สูบ กำลังสูงสุดถึง 128.2 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 80 นิวตันเมตร ที่ 9,500 รอบต่อนาที ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ท่อไอเสียใหม่ ซุ้มเสียงจัดจ้านกว่าเดิม ด้านหน้าดิสเบรกคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร จับด้วยคาลิเปอร์ของ Brembo รุ่น Stylema แบบ monoblock 4 ลูกสูบ พร้อมกับระบบ Cornering ABS ด้านหลังใช้ดิสเบรกเดี่ยวขนาด 220 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรก Brembo 1 ลูกสูบและระบบ ABS ถังน้ำมันดีไซน์สวยความจุ 15 ลิตร ปรับทรงใหม่กระชับขึ้น Quick Shifter แบบ 2 ทาง เพิ่มหรือลดเกียร์ รอบเครื่องยนต์เกิน 4,000 รอบ เตะได้เลยไม่ต้องใช้คลัตช์ช็อคอัพหลังเดี่ยว Öhlins STX 40 ใช้งานได้ครอบคลุม ทั้งถนนและบนสนาม ความสูงเบาะ 836 มิลลิเมตร นับว่าไม่สูง เบาะคนขี่นุ่มมาก นั่งสบาย รุ่น RS จะมีตัวครอบเบาะคนซ้อนสำหรับขี่คนเดียว พบกันในนิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์เล่ม 420 เดือน กรกฎาคม 2566